สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ เริ่มต้นด้วยพระธรรมฮีบรูบทที่สิบเอ็ดข้อหนึ่ง ความเชื่อคือความมั่นใจในสิ่งที่หวังไว้ เป็นความแน่ใจในสิ่งที่มองไม่เห็น ความเชื่อเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น แต่เรารู้ว่ามี เพราะพฤติกรรมจะเป็นสิ่งที่บอกว่าเราเชื่ออะไร ก่อนที่เราจะมีความเชื่อ ผมว่าเราต้องมีข้อมูลก่อน และยิ่งเรามีประสบการณ์จากข้อมูลที่รู้ ความรู้นั้นจะเป็นกระบวนการที่เปลี่ยนแปลงเป็นความเชื่อแน่นอนนะครับ แต่หากไม่มีประสบการณ์ บางคนก็จะเชื่อ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเชื่อยากนะครับ ในพระธรรมกิจการบทที่เก้าข้อสามถึงห้า ขณะที่เซาโลเดินทางไปใกล้จะถึงเมืองดามัสกัส ทันใดนั้นมีแสงสว่างส่องมาจากฟ้า ล้อมรอบตัวท่าน ท่านก็ล้มลงที่พื้น และได้ยินพระสุรเสียงตรัสว่า เซาโล เซาโลเอ๋ย เจ้าข่มเหงเราทำไม เซาโลจึงทูลถามว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์เป็นใคร พระองค์ตรัสว่า เราคือเยซู ผู้ที่เจ้าข่มเหง หลังจากอาจารย์เปาโล ท่านมีประสบการณ์กับพระเยซู ท่านเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยนะครับ เรื่องแรกคือท่านเปลี่ยนชื่อจากซาโลเป็นเปาโล ความรู้ที่ท่านมีเมื่อมีประสบการณ์ตรง ความรู้นั้นเปลี่ยนเป็นความเชื่อ เรียกได้ว่ายอมและพร้อมตายให้กับพระเยซูคริสต์ทุกเวลา พี่น้องครับ วันนี้เรามีเพียงความรู้เรื่องพระเยซูคริสต์ แต่เรามีประสบการณ์กับพระเยซูไหมครับ หรือประสบการณ์ที่เรามีนั้นมีมานานจนลืมไปแล้ว จนเราหมดความตื่นเต้นในความเชื่อที่เรามีต่อพระเยซูไปแล้ว ขอพระเจ้าเมตตาพวกเราที่เราจะมีประสบการณ์กับพระเจ้าผ่านพระชนะของพระองค์ ที่จะเปลี่ยนความรู้ที่เรามีให้เป็นความเชื่อที่เข้มแข็งและแข็งแรงนะครับ และที่สำคัญเราจะยังตื่นเต้นในพระเจ้าเสมอ พี่น้องครับ ขอให้ความเชื่อของเราจะเป็นเหมือนคนที่ทำงานอยู่ในบริษัทเอกชนนะครับ คือต้องตื่นตัวตื่นเต้น ทำหน้าที่ที่รับมอบหมายให้ดีที่สุดเสมอ ไม่ใช่ทำงานเหมือนแบบข้าราชการกินเงินเดือนนะครับ ที่ส่วนใหญ่อยู่ไปวันๆ เพราะได้เงินเดือนเลี้ยงชีพอยู่แล้ว ขอพระเจ้าเมตตาเรานะครับ พี่น้องครับให้เรามาอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด เราขอบพระคุณพระองค์ ที่พระองค์เป็นพระเจ้าผู้ห่วงใยเราเสมอ ที่พระองค์เป็นพระเจ้าผู้ทรงเฝ้าดูเรา และสถานการณ์ต่างๆที่พระองค์ทรงให้เราเจอ นั้นเป็นความรักของพระองค์ และพระองค์รู้ว่าเราจะทนต่อสิ่งเหล่านั้นได้ และเราจะผ่านสิ่งเหล่านั้นได้ พระองค์เจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์ ขอพระเจ้าเมตตาที่เราส่วนใหญ่มีความเชื่อในพระองค์ เรามีประสบการณ์ที่ได้พบกับพระองค์ ขอพระเจ้าเมตตาที่พระองค์จะคงตื่นเต้น แล้วก็พบกับพระองค์ทุกวัน ขอพระเจ้าเมตตาเราที่เราจะไม่ลืมความรักของพระองค์ ที่เรายังจะคงมีประสบการณ์กับพระองค์เสมอในพระวจนะของพระเจ้า ที่เราจะเห็นว่าพระองค์พูดกับเราทุกวัน และเราอยากจะเข้ามาอ่านพระวจนะของพระเจ้า อยากจะมาอธิษฐานกับพระองค์ทุกวัน ใช้เวลากับพระองค์ทุกวัน เพราะนั่นจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความเชื่อ ขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะไม่แค่ศึกษาพระองค์เป็นความรู้ แต่สิ่งเหล่านั้นจะออกมาเป็นการประพฤติและเป็นการกระทำที่พระเจ้าชอบ ขอพระเจ้าเมตตาแล้วก็นำเราพระองค์เจ้าค่ะ เราขอบพระคุณพระองค์สำหรับทุกสิ่งในชีวิตของเรา ขอเมตตาเราที่พระองค์จะให้ประสบการณ์สดใหม่เสมอกับเรา ที่เรายังจะคงตื่นเต้นในพระองค์ ที่เรายังจะคงทำงานและสำแดงความรักของพระองค์กับทุกคนที่เราพบเจอ พระองค์เจ้าค่ะ เราอธิษฐานทูลขอพระองค์และขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ กับพระธรรมนำชีวิต โดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ